หอยทั้งหมดแล้วอันนี้คือแมงดานะจะสอดเพิ่นจับเอา เพราะว่า
แต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ หน่วยเต็มๆทั้งหมดทุกคนเนาะเนี่ย เออสลักออกก็ได้เลยสลิกสลัก
เลือกง่าย หอยปังนะไม่คือหอยชาลี่นะ หอยชาลี่นะเมา จะสอดออกมาก่อนที่เมาตามัน
ปีเมาก็ <laughs> มีเมาไปเลยได้กินก็ธรรมดา
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีอีกท่านที่ตามรับชมวันนี้กา ยามเทคทุกคนกามาฮอดบ้านนะฮอดหน้าแล้วก็ที่ได้พาเด็กไปหาหอยกับสสอนเพิ่น ว่าสิได้ไปหาหอยปังมากอยนะ กาบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ทุกคนเลย ถือว่ามามาแตะเก้านะเห็นหลายนะวันนี้ก็เลยจะพาโซสสอนเพิ่นมาหา ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะเคยที่ฮอดพายแล้ว เพราะว่าตอนมากอะไปได้ถ่าย พี่น้องเบิ่งนะเพราะว่ามันยากทุกคนเลย นำทางก็ได้ขี้พุ่นหลาย ถือว่าอยู่หน้าบัดบุงพี่ถือว่ายังเป็นดงดงไม้ใหญ่อยู่ได้แถวนี้นะ ถือว่าเขาแม้กะมากโคตรเม่น เขาพอ ถือว่าจ้างคนก็ได้บิหลายสองสองคนมาหรือพนึงนี่แหละ เดี๋ยวจะน้อยเฮาก็จะได้ออกไปปั้นเม่นให้เพิ่นอีกทุกคนเลย ปั้นเม่นต้น แล้วก็ก้นก้นพร้อม พุ่นแหละตอนแรงๆพุ่นแหละกินข้าวกินน้ำอิ่มนะ ตอนนี้ก็มาฮอดผาไปทีบร้อยทุกคน หาหอยก่อน หมูว่าสิได้หรือบ่ได้หอยกะ ถ้าว่าบ่มีเฮาก็สิได้ไปหาตึกแฮอีกทุกคนเลย เพราะว่าป่าพายเก้าพุ่นแหละพายนี่เฮาลงไม่ได้เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่ เจ้าชอนเพิ่นเยอะหอยปังเพิ่นเยอะเฮ็ดก้อยเด้อเพิ่นว่า อืม ไปไง จะมีหอยอยู่บ่ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาหางมหอยได้ทุกคนเลย โอ้ หอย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  อ๋อตัวน้อยใหญ่อีหลีนี่ โอ้ได้แล้ว ได้หอยปังแล้ว โอ้ส่วนหลายหาอยู่หาอยู่แถว ป่ายาปองนะหอย เออนี่ก็แม่นแต่ว่ามันเป็นน้อยๆ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โอ้ย สองหน่วยแล้ว อันนี้อยู่เลิกโคตรทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะได้ลงงมก่อน เห็นแล้ว โอ้ย นี่ หอยปัง ถือว่าเห็นลายจะได้หอยเนี่ย งมทาชอนเพิ่นได้หลายหน่อยเติบได้นี่ เพิ่นมานำหลังเพิ่นว่างมเอาได้ด้วยนึงอะนะ เดี๋ยวเราจะได้ลงไปงมอยู่นี่แล้วทุกคนเลย
มาเร็วตามแคบ
โอ้เห็นแล้วนะหน่วยใหญ่เนี่ย อืมตะ
เพราะว่าเพิ่นลงไปหางมทุกคนเลยหางมตามแคบได้เลย
อ๋อถูกหอย ได้แล้ว
ได้แล้วบ่โอ้
สามหน่อย
เพราะว่าลงเลิกไปได้เลยยันหนาวน้ำมันเย็น ทีนี้เพิ่นก็ได้ เพราะว่า มันหกทุกคนมีแต่ป่ามีแต่สลามแบบนี้นะ หอยมักสนเลย อู้นะโหปลาซิว ปลาซิวบอนเซลอยู่
หาชอบมั้ง
หาส้มเอาเนาะ น้ำมันใส
มันเห็นแล้วก็ลงไปจับมั้ง ลงไปจับหอยก็ทุกคนเลยเห็นแล้ว ถือว่า คือชีช่องน้อยนะตามเบิ่งนะ จะจะท่านะบ่ โอ้ น้อยๆเอาบ่นะมีแล้วนี่
ตื่มเดียวเลย
ทำนี้ โอ้เห็นอีกแล้ว โอ้ย ง่ายเลย
มันอยู่ตามหอนไม้นี่เนาะ
ไปสามสี่น้อยลงบอลเดียวนะ
มาหาห้อยหาห้อย เห็นบ่เห็นบ่นี่ได้เลย
นี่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 ง่าย
ง่ายบ่ เขาจะได้เลยง่ายได้เขาก็ได้ นี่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  นี่น้อย นี่ง่ายกันเลยนะ ได้สามหน่อย โอ้โหน้ำพลึกกันแล้วนี่ เย็นเลย เห็นบ่ น่ะอ่ะน่ะอ่ะ
นี่นี่
นี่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 โอ้ยนี่น้อยใหญ่
ตองแบบนี้นะเอาง่าย
นี่ได้หลายละ
มันพูดขึ้นแล้วก็เอา
นี่นี่หลายเนาะ
อืม คันมันแดดฮ้อนแล้วก็มันก็ลงนะ
นี่
ได้งมเอา
ได้หลายละ เฉพาะของค่อยผู้เดียวไว้ได้บ่วาดเพิ่นขึ้นไปเทาะเท่านึงวะ ขึ้นไปซื้อเท่านึงเงินหลายแล้วกะ นี่สิหาน้ำแข็งไปแล้วทุกคน
เห็นป่ะ อืม ฉลาดอยู่เป็นนี้เนาะ นี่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 
เธอ
นี่นี่ โอ้
เดี๋ยวพาทั้งเทิงจะมันเห็นเนาะ
เห็นแล้ว อ่ะเห็นละเพราะว่ามันพูอยู่ได้ฮะ
นี่นี่นี่
เห็นได้หรือเปล่า
เห็นแล้วหน่อยน้อยนะ ลูกมัน
นี่
โอ้ นี
อ๋อ่ตัวหน่วยใหญ่
ตัวใหญ่เลย
นี่หน่วยนี้นะลงแล้วนะนะฮะ
เชื่อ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 
จมลงแล้ว
โอ้โอ้โอ้อันนี้วะ
อ่ะ
ป้าหอยขั้นลายเลยทุกคนกินไปแล้วเพื่อจักหอยหน้าเจ้านี่
มันจะกินเจ้าต่ออีก นี่ว่าแต่เจ้ากินหอย หอยกินเจ้า
เบิ้งเดี๋ยวสิลงไปเอาบอนนี้มันสิได้จักหน่อยทุกคนนี่มาละ ลงนี้มีฮอดเจ้าทำ เดี๋ยวเขาสินับเนาะเอาเท่าบอนนี้นะ สองหน่วยแล้ว
เห็นแล้วป่ะหน่วยนี้นะ
นี่นี่วะ
นะหน่วยนะผูแล้วผู
มันกราบไม้อยู่
เฮ้ยตกแล้วหน่วยนั้นนะ
โอ้โห
หน่วยใหญ่ตกแล้ว
ย่างนี่เนี่ย
บ่หน่วยนึงจมแล้ว
โอ้โหเลิกเท่าไร
หน่วยนึงจมแล้วหน่วยนึงนะ
จมไปทางเลิก
จมลงหลุมมัน
คอยเปะมาละ เพราะบอดนี้เนี่ยทุกคนเลย ว่ากลายนึ่งโลด
เนาะพอแล้วไปบนไม้แบบนี้แล้วเข้มขั้นพวก
ขึ้นไปก็ต้องขึ้นยาก
โอ้จะสอนพอลุยน้ำแต่เช้าได้พี่น้องเอ้ย
บอกว่าขึ้นเปียบค่อยทุกคนเลยค่อยๆลง
ใจเยอะลง คอยเบาะอยู่หอยขั้นหอยขั้นก็ใจเยอะลงจะลง
โอ้ย
เพราะว่าจะสอนเพิ่นหอยขั้นมีกินได้ดำดี
เหม็นบ่ ค่อยหอย
เก็บข้างนอกก่อนมานี่
น่า
หอยก็ได้หลายเติบละ
น่าใช่ทุกคนเลย หลายคน
โอ้ยอดนี่ใหญ่แต่เมื่อเนาะ
น่าจะโจ้ทั้งหมด
ฮะ ข้างนอกนะ เอาเมื่อกินกับก้อยหอย คือสิแซ่บ เพราะว่าหายากได้ทุกคนได้ข้างนอกนี่ได้
เอาซื้อก็แพงนะ
บ่อนมียังมีเนาะ โจะเลย
ใช่ก็ใช่
เจ้าชอนเพิ่นเอา ได้หลายเด้ เอาบ่อนเดียวนี่คือสิพ่อเนาะข้างนอกอะ อืมตกเงาโจะโจะทั้งหมดนี่ ถือมีดมาเชอะเอาเชฟมาไงอะเชอะมันก็เอาสบายแล้วนี่
หลายปะ
ตอนนี้ก็เก็บผักนอกก็ได้หลายเติบนะ ก็ที่ได้ไปหาเลาะเบิ่งหอยอีกทุกคนเลย
ไปโลกพระนะ
ที่ได้หาเลาะตามแคมเพิ่นได้บัดนี้ ถือว่าแคมเบิ่งนี้นะเฮาเลาะจนชุดชุดหมดป่าแล้ว ถือว่ามันความมันมีทางความเฮาก็เลยกลับคืนทางเก่า
ก็กดกด
ตอนนี้เห็นหอยแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวลงไปเก็บเอาก่อน ถือว่ามันอยู่แถวอัน เลิกพุ่นนะมันหาจับอยู่แถวขอน อ่าสามหน่วยเห็นแล้ว
มาพัดนี้ด้วยคน
สามหน่อยนะบอลเดียวนี่ เดี๋ยวเราก็จะได้หาเลาะไปเรื่อยๆเพราะว่าสะสอนเพิ่นไปหาก่อนแล้วพวก หน้าผาอยู่ น้อยๆนี่ มานี่ก็เห็นหอยน้อยใหญ่นะ ลงจับเอาก่อนโอ้กำลังจะไป นี่ปลาใหญ่นะคอดกุ้มนึง น้อยๆชุลายก็ เดี๋ยวหาเลาะกันเทิงแล้วก็ขึ้นหาให้จูให้กินเลยได้ จะชอนไปลงไปหาหอย เห็นปะ
ลูกมัน
อืม
งมหา ใช่เลย แบบนี้ นี่หน่วยใหญ่ ได้สองโน่ยลงมานี่ก็ตื่มเดียวไป
ตอนนี้ก็หอยก็เก็บได้หลายเตอเลยทุกคนเลย โอ้หอยทั้งหมดแล้วอันนี้คือแมงดานะจะสอนเพิ่นจับเอา
จะมาโต้เอง
เพราะว่าหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ทั้งหมด โอ้จะสอนเพิ่นเห็นนี่แล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเอาก็ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเถงแล้วทุกคนเลย ขึ้นไปหาให้อยู่กินนะ ตอนนี้ก็มาฮอดพี่ก็โอ้ยสายพอสมควรอยู่ ตะเวนก็แม่นสิบโมงแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วนี่ก็ อืมเขาพอกับถ้าเราขึ้นมาแต่คนเม่นอยู่ อืม
ต้องหอยล้างก่อน พักเอาไว้
ตาตลาดเติมเนาะ
จะหน่อยง่ายๆ ล้างไปต้ม มันเต็มหม้อก่อน
นี่เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
พอดีละ
ล้างชีวิต เต็มหม้อ
มันยังคิดถึงไปเลยว่าไปเลยกลาง
ต้มมันสุกก็เอามาใส่กับล้างอีก
จะเต็มหม้อเนาะ พอ ตอนนี้จะสอนไปจะได้มาค้างหม้อนะ เพราะว่าหอยการล้างแล้วแล้วทุกคนเลย เพราะว่าต้มมันสุกแล้วก็เท่าออกมาแล้วก็ที่ได้ล้างใหม่อีก
ป่ง
ก็คือจะปีนนี่หอยนะ มันหม้อนะนะ
เท่าเอามามัน
ตอนนี้ก็ต้มหอยกาเริ่มพดแล้วทุกคนเลย อ่า ตุยหรือหอยก็ได้ เชื่อไหมนะ เอามานะ
ครั้ง
อ่าตัวตัวจ้อยตัวตุยเนาะหอยปังนี่กันเนาะ
เต็มมนุษย์เลย หรือเนี่ยหอยสลีได้
คือจะชุกแล้วบัดนี้ เลยจะสอนเป็นป่ง จะจิ้มคิดบ่
ขาง ขางมาคิดก็
ป่งกับบัดนี้
เท้าคุณแม่ต่อ โป่งก็มันนี่เขาบอกว่าเป็นโป่งทุกคนเลย เพราะว่าหม้อน้อยนะจะแกงปลาตัวนึงให้ยานะ โป่งใช่ไหม แม่นไม้ละหักผม ไม้หักเบิ่งไม้นะกว่า โอ้
อืม
โป่งขึ้นไปจิ้มอยู่เทิงหมดทุกคนเลย โอ้ยมาคิดจี้กับให้ไม้มาแล้วเนาะ
พอ
ไปขึ้น
หางมาน้อยนี่ขึ้นก่อน
แม่มระวังผม
มาตักออกก่อนมันนี่ ตักออก ไปฉลัดออก
ตัวหน่วยใหญ่ๆเนาะ หน่วยเต็มๆทั้งหมดทุกคนเนาะเนี่ย เออสลักออกก็ได้เลยสลิกสลัก
ง่าย หอยปังนะนี่คือหอยสาลี่นะ หอยสาลี่นะเมา จะสอดออกมาก่อนที่เมาตามัน
ปีเมาก็ <laughs> มีเมาไปเลยได้กินก็ธรรมดา
ร้อนเน่ามา ตามันมันแห้วหนอนมันแห้วตา
ตามันขอนะ
โอ้ได้หลายอยู่นี่ อือหือคือบีออกเลยนะ
แซ่บหอยปังนะ
โอ้ยขี้มัน
มันก็ออกแล้ว
บ้าฮั่น โอเคบอ
ชอบบินโลดเห็นพ่อ
กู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 ฮอน
เอ็ดในนี้ก็ได้เอ็ดสลักสลักนี่ก็ได้ แต่ว่ามันทีมันเนาะมันนี่แหละ
ล้างกี่บ่อยนะ
อืมล้างเลย
โอ้ย น้ำที่อง
ไข่มัน
มันทอนเหรอ
หอยมีแต่ลูกมันทั้งหลายเนาะ
ลูกมันร้าย
มีลายจะบอกหันหอยน้อยนะ
ร้าย อยากลูกมัน
อุ้ยขี้พวกอ้อตัวนี้
คนเอาแม่พร่ำพอดีคนเอาหอยนี่แม่แม่เบิ่งเอาเหรอ
มันดำอยู่
ใช่มันออกนั่น
หาได้แม่นางอันนั้นบ่
ฮะ
เบอร์อีนางให้ถามผม
ว่าตัว
เป็ด สี่ห้า ล็อกใจเลย เป็ดสี่ห้าเบอร์โทรไปตามมันไม่ได้มันมาเอาพาที่ทางข้าง โทรออกแล้วบ่
ป้าได้หลายเติบเลย
พ่อฉันซอย
ว่าดอก
ได้อันนั้นเนาะ
เสื้อล้างอีกก็ดำหนึ่ง
โอ้ยนี่แหละสะอาด
นี่
ได้จะถ้วยหนึ่ง
เทาะเทาะดำนี่ทิมกับล้างนี่รอบนึง อ่ะเทาะทิม อืม มาล้างก่อนทุกคนล้างให้มันสะอาดนะพอดีล้างแล้วมันสี มันสี
อะไรของดาว
นี่ ซอยแบบนี้ก็ <laughs> นี่หลังจากที่ล้างไปแล้วก็มาซอยทุกคนเลย ซอยตอนเยอะเทะ
เยอะ
ไอตอนพอดีพอดีมันยังเขาเนื้อเขาหนัง
จำไม่ได้
หอยปังมันจะตัวใหญ่เนาะ บีคือหอยเซอรี่
ได้มะเขือกี่กับ ไม่เคยหอย
ขาวอะไรเนาะ
นี่นะนี่แก
ซอยตอนเยอะโพด สีเขาเนื้อเขาหนังอยู่บ่
เอา ให้เจ้าเฮ็ดเด้อคอยช่วยเฮาสิเด้อ
เออเดี๋ยวมื้อนี้ค่อยสิก้อยเองพอค่อยก้อยแซ่บได้ <laughs> ไปคัดมดแดงมาสิปรุงเครื่อง
เห็นอ่างผม
กินบ่
อ่ะขโมยล่ะ
แซ่บเลย
ไม่ใช่หรอก จับเอาเธอตัวเธอตัวเต็มกับ
ได้นะเอาตะกี้มันก่อยครับ
เอา
มือหอย
ลดลงมาทงมา
โอ้ได้หลายละ
เขาก็ไปกินบอกถ้ากินก้อยหอยบอก มึงเอามาแกงโบกป่า
แต่อันขาวๆทั้งหมดเลย
เอา
โหขาวๆทั้งนั้นมีแต่โหมันทุกคน
ทำหอยบ่ หอยทำ
ขี้มันสลักบีโอเด้เพราะว่าเฮาสลักเอา
หอยหอยทำแล้วทำมาให้ พอไม่กินบ่
ถ้ากินก้อยหอยเด้
ตอนนี้ก็ซอยแล้วนะ
ได้บักหลายนึงเนาะ
ก็ได้ เสื้อเกิดปิงโน่แล้วก็ไปคั้นมะแดงได้มั้ยนี่ เสร็จแล้ว
อืมตอนนี้ก็ซอยแล้วล่ะ ใจเอาซื้อเกลือเป็นโน่แล้วก็ไปคั้นมดแดงนี่ กระบวดนี่ซื้อ เอาซื้อแต่พี่แล้วกับมากับพี่ซื้อบอกเกลือเป็นโน่นะ
บ่แล้วปรุงแล้วแล้วดิ
มาซื้อเท่าอันเบอร์พัก
เออ
กับข้าวไหม้เนาะ กับข้าวโคข้าวไหม้
เออไปตอดรถ
บ่งเขาล่นเด้ นี่ไม้นี่ไม้ก็ได้
เจ้
อืม ไปเอาไปคั้นมดแดงก่อนทุกคนเลยไปนี่ อืม ครับว่ามีตัวโหขาวๆทั้งนั้นเลย นี่ไม่เห็นห้างมดแดงแล้วทุกคน เห็นแล้วปะ โอ้ห้างกระตั้มอะไรเนาะ นี่ ป๊าด โอ้โห แดงสลานอยู่โอ้โห นี่ เอามือเลยมือยองเลย
ยันพ่ออยู่นี่กะแดง
เอาอีกเอาอีก หมดชมนะ
อืออืออือ
<laughs> แม่มันครบ
แพ้ดีหล่ะอยู่ดิ
เดี๋ยวนะห้างพระนั้นกะ
แบบมันหาเฮ็ดใหม่ตามเบิ่งนะ
มาเอาพระนี่
เนาะ
เอามาตื้มอีก ห้างที่สอง เสื้อสองห้างเลย เอามา
โอ้ไข่โพเนาะ
โอ้ย ห้างน้อยๆก็มีไข่เสื้อ
เออไข่โพไข่ใหญ่เลย ไป
ส้มมามานี่ พอปะ
พอแล้ว
ไปไปมานี่ เมื่อ
แดงมัน
เดี๋ยวลูกมาปลูกเหรอ
ว่ามีนี่จะมีห้าวพักนะครับ อืม
นั่นเหรอมั้ง ที่ถามแบบกู
ผมต้นไหม
อืม ปรุงเครื่อง ป้าปูพักก็ลายแห้งเนาะ ยังหอมเลย
เชื่อโบง เชื่อโบงน้อยนะไหม เออมาเด้อนะ
เอาบุ้ง
เอามาโบงแล้ว
แล้วมันบอกพวกนี้
เอาบ่บุ้งนี่จ้ะ เอาบุ้งขี้ลายอะไร
สมมติบ่ ได้
สมมติเลยนะ สักเพชรหรือบ่นะ
นะโอ้ยเผ็ด
เพชรกับคิด การมาคิดดิบเอาเนาะ เอาชีมาคิดเอามาคิดเอา ซื้อหมดนะ
ตรงนี้ครับ กันก่อน
ข้าวโพดก็ตำตำมีเละ
โอ้ เขาโคกะ เป็นมิตรอยู่โลด
เนื้อเป็นงาม
นี่ป้าต
แม่ได้ยำ
ร่นมึงเลย อือหือ
โอ้ยเอามือกู
ป้าได้บอกหลายนึงเนาะ
เอาวะ
ตอนเยอะๆทั้งหมดโลด ป้าบัดนี้สิได้ไปกินเลยทุกคนเลยขลุ่นให้มันโฟ
อืม
เขาเนื้อเขาหนังนี่บ่ ไม่เป็นไร
เอานี่หรือเปล่า
อืม ตักก่อนนี่
อ่ะ นี่เลย ทำไหม
นั้นเธอได้เงงเสียเลย
หนักไปโง่กูเยอะ
แคบไปแคบไป
โอ้งามงาม
ทัดชิม
เสร็จแล้ว
อืม พักอะไรบ้าง
โอ้ยแซ่บเลย
ตอนนี้ก็ในอยู่ในกินกันแล้วละมามาทุกคนกินข้าวเทงกันเดียวมานี่มีก้อยหอยแล้วก็แกงป่าเนี่ยแม่เพิ่นขลำก็เลยแกงเอา
อ่ะ
ยาพักเลย เดี๋ยวก็เยอะกินกัน
มันจะซื้อหมดแล้วเฮ้ย
อืมน้อยไปเลย
นั่นนะ
ยัง
อืม ยาก หมดเลย
หนักตัวแย่กว่านี้
โอ้ฉันซื้อหมดเลยจ้ะ
นั่นถูก
ตัวตัวจ้ำอ่ะ นี่มีคือหนังหัวยำ อืม
มันขึ้นหมดแล้ว
บ่แล้ว
ถูกมากเลย
เอามา
อืม
เอามาเลย
ตัวแม่ลาวก็คือนี่ก็ไม่มันคือน้ำแต่เก็บมา ย้ำมาบ่ทำพวกไก่ก็ต้องถึง
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าซุมเฮาก็พาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มนะ ถือว่าจะได้พักผ่อนทุกคนเลยแต่สำหรับคลิปนี้ก็ค่อยก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณกับใจที่ติดตามและรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหม